สวัสดีครับทุกคนพบ Arthur Beone เช่นเคยในเดือนแห่งการปฏิวัติตัวเอง วันนี้เข้าสู่วันที่ ยี่สิบหก แล้วนะครับ หัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้ให้ชื่อว่ามีโค้ช เป็นโค้ช เป็นผู้เล่น นะครับ พวกเราสังเกตไหมครับว่า กีฬาระดับโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล บาสเกตบอล นักมวยชิงแชมป์โลก หรือกีฬาต่างๆนะครับกีฬาอะไรต่างๆล้วนแต่ต้องมีโค้ชนะครับ ถึงจะ สามารถ ปั้นแชมป์ได้ นะ อันนี้เป็นเรื่องที่พวกเราเข้าใจกันดีนะครับ คนเราจะประสบความสำเร็จ ในระดับธรรมดาเนี่ยไม่ต้องมีโค้ชก็ได้นะครับ ทำแบบงูปลาปลาไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จจริงๆนะครับ เป็นระดับแชมป์เป็นระดับสุดยอดเนี่ยนะครับต้องมีโค้ชนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราต้องหาโค้ชให้เจอนะครับ โค้ชคือใครล่ะครับโค้ชก็คือมืออาชีพใน สาขาอาชีพนั้นๆผู้เชี่ยวชาญหรือกูรูผู้รู้ นะครับ หาให้เจอนะครับ เหมือนสมัยโบราณใช่ไหมครับเวลาเขาจะเรียนวิทยายุทธนะ ต้องขึ้นไปบนยอดเขา นะครับ ไปตามหาซื้อแปรปรมาจารย์นะเพื่อเพื่อฝึกฝน เคล็ดวิชาล้ำเลิศนะครับไม่รู้กี่ปีถึงประสบความสำเร็จ นี่คืออ่า สมัยก่อนนะครับ สมัยนี้ก็เช่นกันครับเราต้องตามหาโค้ชให้เจอนะครับ นะ โค้ชที่ใช่นะครับ โค้ชก็คงเป็นคนที่คุณ เคารพ คนที่คุณรักศรัทธา เชื่อมั่นในตัวเขา อยากจะเรียนแบบเขาอยากจะเป็นเหมือนเขา นะครับ นั่นคือสิ่งที่ คุณจะต้องตามหานะครับ เวลาเราจะขึ้นปีนเขาเอเวอเรสต์ เราคงไม่ไปถาม คนที่ไม่เคยขึ้นถูกไหมครับ เราต้องไปถามคนที่เคยขึ้นและประสบความสำเร็จมาด้วย นะครับ อ่า เราอยากจะเป็นเซียน เราต้องไปตามหาโค้ชเซียนครับ นะ นั่นนั่นคือ อ่าสิ่ง ที่เราจะต้องเข้าใจจริงๆนะครับ โค้ชเขาจะทำหน้าที่อะไรครับโค้ชเขาไปทำหน้าที่ เอาเขาจะเขาจะเอาใจใส่เขาจะดูแลเราเขาจะกำกับ เขาจะบอก แนวทางแนวคิดชี้แนะวิธีการเทคนิคอะไรต่างๆนะเพื่อให้เราประสบความสำเร็จตามเป้าหมายหรือเพื่อให้ทีมประสบความสำเร็จเป้าหมายนั่นคือหน้าที่ของโค้ชนะครับ ส่วนเราก็ต้องตั้งใจตั้งใจเรียนนะครับ ตั้งใจเรียนรู้ตั้งใจฝึกฝนกับโค้ชต้องเชื่อมั่น และปฏิบัติตาม อย่างเคร่งครัด ไม่งั้นจะมีโค้ชไปทำไมใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วพวกเราจะต้อง อ่า ตั้งใจนะครับตั้งใจเรียนรู้ปฏิบัติตาม แล้วเราจะประสบความสำเร็จเร็วขึ้นครับ อ่านี่นี่คือทางลัดทางหนึ่งเลยทีเดียว นะครับแทนแทนที่เราจะ ต่อยแบบมวยวัด <laughs> หรือว่าเดินชนกำแพงนะครับนี่คือวิธี การที่ชาญฉลาดอย่างยิ่งครับ มีโค้ชครับ และอีกสักวันคุณก็ต้องเป็นโค้ชให้คนอื่นต่อไป นะครับก็ลองเขียนออกมาสักห้าประการว่าคุณจะปฏิบัติต่อโค้ชของคุณอย่างไร นะครับเพื่อให้คุณเป็นมืออาชีพ เพื่อให้คุณประสบความสำเร็จและเป็นแชมเปี้ยนครับสวัสดีครับ